วันนี้เย็น เรามากินบะหมี่บุญเลิศนะครับ อยู่ที่นางเลิ้ง ร้านนี้อร่อย อร่อยมากด้วย เอาบะหมี่หมูแดงแห้งนะครับ2ถุงแล้วก็เกี๊ยวน้ำถุงหนึ่ง เป็นบะหมี่ที่ อร่อย อีกร้านหนึ่ง ก็คือร้านรุ่งเรืองนี่ก็อร่อยแต่เป็นเป็ด เอาบะหมี่แห้งเป็ดหมูกรอบครับพิเศษ
ถึงนี่ของใครจ๊ะ
พอครับ
ข้าวเปล่ารวมกับบะหมี่เอ้ยเกี๊ยวน้ำปูอยู่หน้าร้านน่ะ
จ่ายนี่
แค่นั้นลูก เดี๋ยวปูถุงหนึ่งข้าวเปล่า10 บาทจ้ะ
สองร้านนี้สุดยอด อร่อยคนละแบบ นางเลิ้งทั้งคู่
อ้าว เฮ้ยนี่ไงเข้าห้องน้ำอยู่
อันนี้เมนู จะเยอะกว่าร้านนู้น ไอ้เป็ดกับหมูกรอบนี่เท่าไหร่นะบะหมี่
ปกติ60จ้ะ
60นะ
70หรือว่าเท่าไหร่
เอา70พิเศษ60
พิเศษอะ70
อ๋อ70โอเค70 70น้ำซุปถ้วยเอ้ยน้ำซุปถุงหนึ่ง